ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนัง คลิปนี้มาอยู่กับซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีอย่าง ใต้แสงจันท์วันหวนคืน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเดินกลับไปที่บ้าน ต่างฝ่ายต่างก็เริ่มสงสัยในตัวของกันและกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้หูจูถูกพาตัวมาที่วัดร้างที่เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกปีศาจระหว่างทางซวงเจี้ยงแอบส่งข่าวไปบอกจูอวี จูวีได้รับข่าวนั้นก่อนที่ประตูบ้านจะถูกเปิดออกพออูเจินเห็นแบบนั้นเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น จูวีบอกว่าเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลัง พอเขากลับมาเขาจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ประตูเชื่อมโลกมนุษย์โลกปีศาจถูกเปิดออก อูเจินนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารที่เตรียมไว้สำหรับวันเกิดของจูวี่เพียงลำพัง อูเจินนั่งคิดเรื่องราวทุกๆอย่างอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะรินสุรามาดื่ม แล้วก็ตัดสินใจลงไป ตัดสินใจตามจูวี่ไป วันนี้ท่านจะต้องเข้าไปที่ตลาดปีศาจให้ได้อย่างนั้นหรอ ใช่ แล้วท่านเคยคิดไหมว่าหลังจากคืนนี้ไปเราจะเป็นยังไง ข้าไม่ได้ตั้งใจปิดบังท่าน ข้าจะให้ท่านเลือกเป็นครั้งสุดท้าย หากท่านหยุดแค่นี้ ระหว่างเรายังมีโอกาส หากท่านยืนการจะเข้าไปในตลาดปีศาจให้ได้ ระหว่างท่านกับข้าจบกันแค่นี้ ท่านจะเลือกพวกเขา หรือจะเลือกข้า จูวิยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะไล่อาคมไปที่ประตูทางเชื่อม เพียงแค่นั้นอู่เจินก็ได้คำตอบและแน่นอนว่าอู่เจินก็ไม่คิดจะให้จูวิผ่านเข้าไป การต่อสู้จึงเริ่มขึ้น แต่อู่เจินไม่ได้ลงมือเต็มที่พอเป็นแบบนั้นเพียงไม่นานการต่อสู้ก็จบลง มารมิติฉีกออก คนที่อยู่คนละฝั่งเห็นซึ่งกันและกัน จูวี่เห็นเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องถูกจับเอาไว้ ก่อนที่อู่เจินจะพาจูวี่เข้าไปในตลาดปีศาจแท้จริงแล้วตอนที่อู่เจินมารับจูวี่ที่หอลูอี้คำพูดที่อู่เจินทิ้งเอาไว้ตอนท้ายก็คือข้อความที่ส่งไปถึงหูจูว่าให้พาคนพวกนี้มาที่ตลาดปีศาจได้เพราะที่ตลาดปีศาจได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วแล้วความจริงที่ตลาดปีศาจก็ทำให้เหล่านักพจน์วังฉางซีได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ในตำราไม่ได้บันทึกความจริงทั้งหมดเพราะปีศาจก็มีชีวิตเหมือนกัน มีชีวิตความเป็นอยู่ในวิถีของปีศาจแน่แหละว่ามันก็ย่อมมีปีศาจที่ชั่วร้ายอยู่แล้วเช่นเดียวกับมนุษย์ มนุษย์เองก็มีคนที่ชั่วร้ายปะปนอยู่เช่นกัน และนั่นคือความจริง ความจริงที่เหล่านักพจน์วังฉางซีไม่อาจปฏิเสธได้ เพียงแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอัคคีสวรรค์เมื่อ 18 ปีก่อนศิษย์น้องสิบจะมาฉางอันเพื่อเหตุผลนี้ไม่ใช่หรอ มาเพื่อสืบหาความจริงและแก้แค้นให้พ่อแม่ของเจ้าถ้าเพราะเหตุผลนั้นเกรงว่าทุกท่านจะมาเอาความผิดผิดที่แล้ว แน่หรอว่าแค่คำพูดเหล่านักพจน์ก็ย่อมไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะเป็นแบบนั้นท่านแมวกับท่านงูเลยพาทุกคนไปที่คุกปีศาจไปดูความทรงจำในกระจกเจ้าหมิงของท่านแมวรุ่นก่อน เหตุการณ์ตอนนั้นคือทารกมารอาละวาดและหวังจะยึดครองทั้งสามภพท่านแมวรุ่นก่อนหวังจะยับยั้งเอาไว้เลยใช้พลังที่มีทั้งหมดสยบและกักขังทารกมารถึงสิ่งที่เห็นจะประจักษ์อยู่ต่อหน้า แต่ศิษย์พี่ใหญ่เจ้าสำนักก็ไม่เชื่อ คิดว่าพวกปีศาจใช้เวทอาคมสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวง แต่พอพี่สามใช้อาคมพิสูจน์ดู ก็ยืนยันได้ว่านี่คือกระจกเจ้าหมิงของจริง ไม่สามารถใช้อาคมดัดแปลงหรือว่าแก้ไขอะไรได้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอาจจะเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นกระจกเจ้าหมิง หรือเรื่องที่ทารกมารถูกเจ้าปีศาจแมวรุ่นก่อนผนึกเอาไว้ เพียงแต่ว่ามันก็ยังหลงเหลือไอมารอยู่นั่นก็แปลว่าแก่นของสิ่งชั่วร้ายยังไม่ถูกทำลายพอเรื่องราวมาถึงขั้นนี้ทุกคนเลยคิดจะร่วมมือจัดการมันเพียงแต่ว่าความคิดนั้นไม่ใช่สำหรับศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่ชิงลงมือรีบใช้คาถากักขังทุกคนเอาไว้เพียงแต่ว่าอู่เจินไหวตัวทันและหนีออกมาได้และตามไปเล่นงานคนที่ถูกกักขังอยู่พยายามใช้เวทอาคมและพลังปีศาจเพื่อทำลายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาจากเวทอาคมหรือว่าพลังปีศาจแต่เป็นวิชามารแล้วศิษย์พี่ใหญ่คนนั้นก็ใช้วิชามารเล่นงานอู่เจินการโจมตีได้ผลเพียงแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายของอู่เจินกลับตอบสนองวิชามารนั้นตอบสนองด้วยการที่พลังวิญญาณถูกดูดกลืนเข้าไปไอมารที่จู่วี่ออกมาด้วยหลุดออกแล้วก็พุ่งเข้าไปในร่างอู่เจินแก่นมารปรากฏตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าท่านแมวรุ่นก่อนเอาทะลุมารไปกักขังไว้ที่ไหนศิษย์พี่ใหญ่หมายจะดึงแก่นมารนั้นออกมาทำลายเพียงแต่ว่าจูวี่ก็รู้ว่าหากทำเช่นนั้นอู่เจินก็จะตายไปด้วยเขาเลยไล่คาถาไปที่ป้ายหยกของศิษย์พี่ไล่เพื่อเรียกกระบองฉางซีออกมากระบองฉางซีทำลายเวทคุมขังและปลดพันธนาการให้กับทุกคนจากนั้นจูวี่ก็พุ่งเข้าไปตัดพลังมารที่กำลังกลืนกินอู่เจินแล้วศิษย์พี่ใหญ่ก็ถูกอาคมอะไรบางอย่างเล่นงานอาคมที่เขารู้ดีครั้งหนึ่งเขาเคยแอบศึกษาวิชามาแล้วอาจารย์จับได้เขาเลยสาบานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นพออาจารย์รับจูวี่เข้ามาเป็นศิษย์ทุกคนต่างบอกว่าจูวี่มีพรสวรรค์เหนือกว่าศิษย์พี่ใหญ่สมควรที่จะได้รับตำแหน่งผู้นำวังฉางซีคนต่อไป นั่นแหละคือเหตุผลที่ศิษย์พี่ใหญ่จะยอมแพ้ศิษย์น้องคนนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นศิษย์พี่ใหญ่เลยยอมแลกทุกอย่างเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำวังฉางซีอย่างสมเกียรติ พอเรื่องราวจบลงเหล่านักพจน์วังฉางซีขอโทษกับเหล่าตลาดปีศาจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องพวกนั้นก็ช่างมันเถอะแต่ว่าตั้งแต่นี้ไปก็ขออย่าได้พุ่งเป้ามาที่ตลาดปีศาจโดยที่ไม่มีเหตุผลอีกเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นับจากนี้ก็ขอให้วังฉางซีอย่ากลับมาที่ฉางอันอีกพูดจบอูเจินก็ให้หูจูไปส่งทุกคนจูวีเขามาถามอูเจินว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ท่านก็เห็นด้วยตาตัวเองแล้วศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ของท่านอาศัยอยู่ในร่างของข้าท่านเองก็ไปเถอะพูดจบอูเจินก็ล้มลงจีซูเห็นแบบนั้นก็เลยรีบอุ้มอูเจินไปรักษา ผ่านเวลามาเหล่าวังฉางซีออกมาจากตลาดปีศาจส่วนอูเจินก็ฟื้นกลับมาแล้วแล้วนางก็ถามจี้ซูว่าจี้ซูรู้ว่าจูวี่เกี่ยวข้องกับวังฉางซีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมถึงไม่บอกนางให้เร็วกว่านี้เจ้าชอบเผชิญทุกอย่างเองไม่ว่าจะดีหรือร้ายข้าเลยคิดว่าหากเจ้าไม่เห็นเองแบบนี้เจ้าคงจะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องของเหมยจูวี่แต่ข้าไม่คิดเลยว่าแก่นพลังจะอยู่ในร่างของเจ้าอาซูทำไมข้ารู้สึกเหมือนไม่รู้จักเจ้าแล้ว ตัดสับมาทางฝั่งเหมยซื่อเรื่องที่เกิดขึ้นที่ตลาดปีศาจไอ้เจ้างูดำเนี่ยก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยเป็นห่วงคุณหนูหลิวนะสิส่วนจูวี่เนี่ยเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่อู่เจนเตรียมเอาไว้ให้เพียงแต่ว่าไม่นานเท่าไหร่พี่สี่ก็มาหาเขาก็มาคุยมาถามเรื่องตลาดปีศาจนี่แหละแล้วก็ยังอยากให้จูวี่พาไปที่ตลาดปีศาจด้วยแล้วก็คุยก็ดื่มกันยันค่ำถึงกับฟุบหลับตรงนั้นแล้วก็ผ่านมาอีกวันด้วยก็ได้นกจดหมายนี่แหละที่เป็นคนปลุกอะก็มาส่งศิษย์พี่ศิษย์น้องแล้วก็กระบองฉางซีคืนให้ศิษย์พี่รองด้วยแต่ศิษย์พี่รองเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเพราะว่าอาจารย์ได้มอบให้กับจูวี่ไปแล้วแล้วอีกอย่างนักพจน์วังฉางซีไม่ควรถูกจำกัดด้วยอาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่งจูวี่อยู่ที่กรมคดีพิศวงย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงพบเจอภูตผีปีศาจก็ต้องใช้กระบองนี้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเถอะขอรับศิษย์พี่ จากนั้นเหล่านักพจน์วังฉางซีก็ออกเดินทางเพียงแต่ว่าพอออกเดินทางได้นิดนึงหูจูก็ออกมารอเจอนักพจน์โง่คนหนึ่งนักพจน์โง่ที่ส่งขนมให้แทนคำขอบคุณแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ทำให้ปีศาจจิ้งจอกน้อยตัวนี้มีรอยยิ้ม ผ่านเวลามาช่วงค่ำทางฝั่งตลาดปีศาจเจ้าแมวน้อยกำลังนั่งปรับทุกข์กับเจ้างูน้อยส่วนพี่ซีเนี่ยก็ยังตื้อให้จูวี่พาไปที่ตลาดปีศาจเหมือนเดิมแต่ถึงจะตื้อยังไงจูวี่เนี่ยก็เอาแต่อ่านหนังสือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเฮ้ยช่างเถอะหาอะไรเล่นดีกว่าไอ้นี่ของอะไรเนี่ยของขวัญที่พ่อตาส่งมาให้ตุ๊กตาคู่รักอย่างนั้นหรอไม่เห็นเหมือนเจ้ากับพี่หญิงเลยข้าคุณนูหลิวเหมือนตุ๊กตาพวกนี้มากกว่าซะอีก เฮ้ยแต่ก็นะข้าคงได้แต่คิดถึงคุณนูหลิวอยู่แบบนี้นี่แหละพอเหมยซื่อพูดจบตุ๊กตาก็ส่องแสงออกมาที่ดวงตาแล้วจากนั้นก็ปล่อยแสงออกมาใส่เหมยซื่อแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณนูหลิวเหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาทั้งสองคนที่อยู่คนละที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเพียงแต่ว่าคุณชายเหมยเหรอเมื่อกี้ข้าคุยอยู่กับเจ้าแมวน้อยนี่นา พี่หญิงแล้วที่นี่มันเฮ้ยไอ้เจ้านั้นเล่นอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยเหมยซื่อในร่างคุณนูหลิวเนี่ยก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือให้อู่เจินเนี่ยพากลับไปที่บ้านส่วนจูวี่ก็ถามคุณนูหลิวในร่างพี่ซีถามว่าอู่เจินเป็นยังไงบ้างก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่ได้เป็นอะไรมากพอตอบเสร็จปุ๊บเหมยซื่อในร่างคุณนูหลิวเนี่ยก็มาถึงพอดีทั้งคู่เนี่ยก็เลยชวนกันไปหาวิธีสลับร่างคืนส่วนจูวี่กับอู่เจินจูวี่ก็ขอโทษกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและพยายามทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าประโยคสั้นๆที่อู่เจินพูดออกมามันทำให้จอกสุราที่อยู่ในมือจูวี่ถึงกับแตกคำพูดสั้นๆที่พูดมาพร้อมน้ำตาว่าถ้าเห็นแก่ที่เคยรักกันมาเราหย่ากันเถอะ คำอวยพรที่อู่เจินเตรียมให้จูวี่ในวันเกิดจูวี่อ่านมันเพียงลำพังทั้งน้ำตาเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเลือกก่อนที่จะตัดสินใจไปที่ตลาดปีศาจ เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จะจัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ